สัปดาห์นี้ความรักของชาวราศีพิจิก มีพลังงานที่งดงามและทรงพลังอย่างมากไพ่ทั้ง 3 ใบขึ้นมาในรูปแบบที่เรียกว่า ดีต่อหัวใจในระดับลึก และเล่าเรื่องของวัฏจักรใหม่ ความเปลี่ยนแปลงที่เป็นโชค และความสัมพันธ์ที่มั่นคงจริงจังแบบมีคุณค่า เหมือนจักรวาลกำลังพาคุณไปสู่ความรักที่เติบโตขึ้นอีกขั้น ความรักในตัวเราเองนั้นจัดว่าประเสริฐที่สุด เพราะเมื่อเรารักตัวเองมากพอ เราจะไม่วางหัวใจไว้ในพื้นที่ที่ไม่คู่ควรหรือทำให้เจ็บซ้ำๆ แต่เราจะเลือกวางหัวใจไว้ในความสัมพันธ์ที่เกื้อกูล เติบโต และตอบโจทย์ตัวตนของเราอย่างแท้จริง เมื่อพื้นฐานหัวใจมั่นคงจากภายใน ความรักภายนอกก็จะดีขึ้นตามไปโดยอัตโนมัติ พลังงานรวมของสัปดาห์นี้สำหรับหลายราศีคือ การจัดวางหัวใจใหม่ และสำหรับพิจิกนั้นเด่นมากในด้านการเริ่มต้นวัฏจักรใหม่ที่สำคัญอย่างแท้จริง การทำนายนี้ใช้ศาสตร์ไพ่ทารอตและเป็นการทำนายโดยรวมไม่ได้จำเพาะเจาะจง หากต้องการความแม่นยำมากขึ้น แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวราศีพิจิก ผมนายจันเจ้าจากพยากรณ์แห่งแสงดาว วันนี้เรามาดูดวงความรักประจำสัปดาห์ 8-14 ธันวาคม พศ 2568 โดยผมได้ทำการเปิดไพ่ให้ 3 ใบได้แก่ The World Wheel of Fortune และ The Hierophant ไพ่ใบแรก The World คือพลังงานของการปิดจบบทเก่าอย่างสมบูรณ์ และการเริ่มเส้นทางใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม คุณกำลังเดินออกจากวัฏจักรที่ทำให้หนักใจหรือปัญหาที่วนซ้ำๆ และกำลังก้าวเข้าสู่ความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์ขึ้น คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนที่เข้ามาแบบใช่จริง ๆ ในช่วงเวลาเหมาะสม คนมีคู่เข้าสู่ช่วงของความสำเร็จร่วมกัน หรือการจัดการปัญหาให้ลงตัวในที่สุด ไพ่ใบที่ 2 Wheel of Fortune คือพลังของโชคชะตา การหมุนเปลี่ยนจังหวะชีวิต และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบไม่ตั้งตัว แต่ดีต่อหัวใจ เป็นช่วงที่จักรวาลดึงคุณออกจากสิ่งที่ไม่เหมาะสม และผลักคุณไปสู่คนหรือสถานการณ์ที่ดีกว่าเดิมอย่างชัดเจน บางคนจะได้พบเจอใครบางคนแบบไม่คาดคิด ความรักค่อยๆ ดีขึ้นแบบมีค่าต่อจิตใจมากขึ้นด้วย และไพ่ใบสุดท้าย The Hierophant คือพลังของความมั่นคง ความจริงใจ ความเชื่อใจ และความสัมพันธ์ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานที่ดี เป็นไพ่ของการพัฒนาแบบจริงจัง เช่น การคุยแบบมีเป้าหมาย ความสัมพันธ์ที่พร้อมก้าวไปอีกขั้น หรือการได้พบคนที่มีคุณธรรม มีวุฒิภาวะ หรือเป็นที่พึ่งทางใจอย่างแท้จริง คนมีคู่มีเกณฑ์วางแผนอนาคตร่วมกัน หรือคุยกันแบบเป็นทางการมากขึ้น สำหรับชาวพิจิก สัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาที่ความรักมีความหมายมากขึ้นกว่าที่ผ่านมา คุณกำลังก้าวออกจากสิ่งที่ไม่เหมาะสม ไปสู่จังหวะดีๆ ที่จักรวาลจัดให้แบบลงตัว ไพ่ถึง 3 ใบนี้คือหนึ่งในชุดพลังงานที่ดีที่สุดในการทำนายความรัก สัปดาห์นี้จึงเหมาะกับการเปิดใจ รับการเปลี่ยนแปลง และเชื่อมั่นในเส้นทางที่กำลังจะเริ่มใหม่ เพราะมันกำลังพาคุณไปสู่ความสัมพันธ์ที่มั่นคง เต็มไปด้วยคุณค่า และตรงกับหัวใจคุณมากขึ้น สำหรับเพื่อนๆหลายคนที่หลังบ้านถามเข้ามามาก อยากให้ผมเปิดไพ่ดูดวงส่วนตัว รอสักพักนะครับ เร็วๆนี้จะเปิดรับพยากรณ์ส่วนตัวแบบเป็นทางการ แล้วเราจะได้คุยกันแบบใกล้ชิดมากขึ้น